สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ
แม่รู้แม่รู้อยากได้เสือบ่เสือลานไม่พ่อโจ๊กใช้มึงหลายจะเสือเลย
ไหนเนาะเราไปยังไกลอยู่ดิ
เสือไหนเสือ
เป็นเวลากินสมที่ดีที่สุดคือเวลาแดดร้อนๆเพื่อนเพื่อนว่าอื้อจวด
อืม
อุ้ยละเพลิน
บอกมาแจกได้เอาไหมลูก
เปรี้ยวปะ
อาลำแพนมาแม่ลูก
เอาเอาแจก
มาเร็ว
หวานนี่เพิ่นกิน
เร็ว
เบิดเป็นปุ้มบ่ละบักอิหยังก็บักแง้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บักแง้วบ่เขาเอิ้น
อืมนี่ นี่ดิไม่ว่าแล้วกรอบ
หวานนี่เพิ่นกินไปนำทางเบิดเป็นปุ้มพุ่น
วายุ
แล้วตัวนี้แล้วตัวสีเฮ็ดให้มือว่านนี่
จนว่าคือบักข้อคักซั่น
ที่เฮ็ดให้มือว่านที่เอาไปใส่ไปนี่ไปนะต้นในร่าง
ลิ้นจี้อีสานบ่เนี่ย
แมน
มันหวานไง
โอ้ยบ่เย็นปานใดเว้ย
ที่เอาข้างในคนนี้
น้ำ น้ำในสดนะ
โอ้ไปวัดก็ใช่เสียงามแต่ว่า
ว้ายธรรมดาแล้วเนาะ
เออ
เสียนนท์เนาะเสียงามจังเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเสียนนท์นะ
อืม
ครับนี่บ่อยากเด้อเปรี้ยวมะม่วง
อืม
เสียบประเทศแรกหรอกห้ากว่าตัว
สดสดได้ตินี่แม่มันสดสดแม่เราไปเด็ดบ้านบอสเด็ดมาเองเลยใช่ไหม
เวลาเรากินอหย่างหนึ่งมันต้องได้ซิมน้ำอ่ะ
ใช่บอสเด็ดมาเองใช่ไหม
แมนแมน
เดี๋ยวนะเนี่ย มันแบบ
เชาะเชาะเชาะ
อืมแต่มันกรอบดี
มันแก้จัดไหมค่ะ
อ่า
เห็นบ่
แต่มันเป็นมันบ่เปรี้ยวเลย
อืม
ม่วง
สมบ่
ออกมันมันๆแซ่บ
อร่อยอีหลี
อ่า มันบ่เปรี้ยวเกิน
เดี๋ยวไม่ต้องเอาเปลือกออกนะ
แมนอืม
โอ้ยเขาเจ้ากินแต่แสบจ้ะ
อืม
ตะเอ
อืมเอา
อืม
เดี๋ยวขอชิม
อืม
อืมเอาแพ้มาเนี่ยอืมลูก
อันนี้หมักเงียว
อันนี้มายังไง
อันนี้หมัก
แก้วมังกร
มังกรจิปอพญมังกรอีสานได้ยินมังกรจิปอพญคำผัน
แล้วอร่อยบ่ทานน้ำจิ้มเอง ว่ามันดูตรงนี้
เมื่อ เมื่อคืนเนี่ยอุ๋งอิงแล่นหนีแล้วดิ อยากกำบานน่ะ
เล่น
แทนแทน
ดีแล้วเราไปแต่งตัวผีบ้ามาอีกเมื่อคืน
แล้วลงเหลือกตังอีหลีปะจ๊ะ
แทน
ฮะ
แล้วลงเหลือกตังอีหลีปะจ๊ะ
แมนพักเองก็ชาติหน้าพัฒนา
อย่าหรอก
ไปค้ำผ่านงบประมาณหลวง
เราเบาดีด้วย
แม่น
เจ้าของวัดอยู่นี่รถบ่
อะไรแล้วเหรอช่องเราซื้อยังอะ
แซ่บ
พญามังกร อีสาน
อ๋อ
วันนี้ไม่กินแล้วลูก เปรี้ยวเปรี้ยวเจบิงเจเวียนเนี่ย
แต่ว่าอร่อยอีดีนี่
เดินซ่อน
ห่วยอย่าดมอย่าหม่องเพิ่นบ่ได้ขายเดียวแก่วิ่งแก่เวียน
อะไรเติมพลัง
เติมพลัง
เติมพลังด้วยของเปรี้ยว
มือกล้องก็อดบ่ไหว <laughs> แล้วกินมันจะแซ่บเว้ย
เออ
แบบ
เนี่ย
พ่อโจนต้องเปิดช่องไม่ได้พ่อโจ
กินกับอะไรกันอืมอืมอืม
อืม
อืม
ผู้ซองผ้ากินนี่แหละ
โอ้พอกินมาแล้ว กินได้ซ้ำ
เจ๊ง
กินน้ำลานี่เฮ็ดคอนเทนต์น้ำกันเนี่ย
หนูจะกินอะไร
ไปจุ
กินอะไรกันเมื่อไหร่อันยังก็เฮ็ดวิดีโอลงช่องกิน
อืม
ก็เลยไปหาอาหารมาที่นี่
ลาลาเคยเห็นคลิปพ่ออยู่เอาปลาคอปล่อยอยู่นี่แล้วก็จับอยู่นะงานนี่
อืม อืม
หืม
เห็นปะ
แมว
เจียวไหมเจียวนี่มันเค็ม
อืมจะพูดยังไง
จะอร่อย
แสดงว่าพริกเกียร์
ไปเล่นกัน
ลำแพนทำอะไรลูก
อืม
อื มงามาป้าป้าอุ้มหน่อยป้าป้าอุ้มหน่อยมาหน่อย
เร็ว
นะ
วิ่งมาจับกันไม่ได้เลย
อืมตุปุน้อย
กำลังอียืดเนาะ
ปุน้อย เออ
พูดละ
อืมไปไปไป
อีกจักหน่อยแขนกับสีเงา
ไปพี่ลำเพลินไปพี่ลำเพลินไปหาพี่ลำเพลินไปไป
แขนก็จะยาวขาก็จะยาว
ไปไปหาพี่ลำเพลินไปโอ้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 
กิดิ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 
ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหน
เติมพลังก่อนพี่น้องก่อนไปงาน
คุณอ่ะ บอสนี่แม่แข่งกีฬาสีแม่เด็กน้อยแม่เพิ่นก็สิเร็วกว่าหมู่เด้นั่นเพิ่นอ่ะนั่นเพิ่นอ่ะ
อืม อืม
พี่เบิร์ดไม่ไม่เข็นน้องอย่างนั้นลูก
โอ้ยอิ่ม
ไม่ได้พาลม
กินไปหน่วยหนึงพอดีอ่ะ
อืม
มี
เออกิโลเออ
แค่มังกร
จะได้กิน
อันนี้เป็นไงบ้างอือหือ
ถือว่าเป็นวิตามินซีป่ะเนี่ยจอนผลไม้เนี่ย
แล้วเราฟูไงมันเป็นแบบ
ไม่อันนั้นนะ
อืม
สำหรับคนลดน้ำหนัก
อ๋อ
ได้กินแล้วต้อง
มันอิ่มแต่ว่าเป็นอาหารบ่หนักจังซี่บ่
ใช่ใช่
อ่ะมาดู เออ
เป็นพอจู
เออมันหน่อยสามลูก
เอ้ยชม
อืม วิตามินซีไง
เอาลูกสาวอดบ่ได้บัดเนี่ย
แซ่บ
แต่ชอบมะม่วงต้นนี้มาก
หนึ่งอืมเออ
มันขึ้นหน้า
นั่นนะ
เรียนไว้ก็งู
เดี๋ยวเราสอบเลยเดี๋ยวอันเรียนนั่นอันนี้เขาจะมีแข่งกีฬาสีของเด็กอนุบาล
พอโจเราบ่ขายไหนนี่เราลึดเลยเด้
ดืนเลยเหรอโอ้โอ้โอ้เอาถ่ายคลิปดิฝากพี่น้องเนี่ย
โอ้มีกลุ่มแล้วเนาะ
แมนแมนแมน
วันที่แปดห้าสิบสอง
แมน
สามร้อยห้าสิบบาท ครับ
สามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบแกมมี่
สามร้อยหกสิบ
แมน
บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม
ก็
พี่น้องศิลปินรับเชิญ
แกมมี่ แอม
แอม
ปะทะอุ๋งอิงบอกแล้วสองเพลง
ชนทิชา วันที่ วันที่เท่าไหร่แอมมากำลังดูคิว
แอมสิบเอ็ด
แอมสิบเอ็ดเนาะ
ครูต่ำมันที่แปดครูต่ำอาจารย์ไก่
อืม ครับพอไกลเห็นบ่
แมน
พอไกลกับปูตั้มวันที่แปดสิบเอ็ดมีแอม ชนทิชา เอาเขากลุ่มเลยพี่น้องสามร้อยหกสิบบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ทีมงานถ่ายทอดสดบาร์ผู้ไทย
ครับบาวจุนบาวผู้ไทย
ก็นั่งหามือเลยบ่พ่อ
หามือ
ค่ะ เจอกันค่ะ วันที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะ
ต้องชาร์จแบตกันแบตเบิด
มันหยัง เปี้ยงต้องยิ้มแบบนั้น
โอเค
เอาการให้ปิดคลิปให้ไอ้ยิจบเลยเนี่ย
อ๋อ
อนงรู้หรือเปล่าว่าเราแจกเพลงให้ลูก
อย่าลืมนะคะซื้อบัตรจองตั๋วกันได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจทาง
แต่ว่ายังไม่รู้ครับ
Facebook นะคะบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม
คือเราแจกเพลงเมื่อเช้า
โอนแล้ว
ก็เลยเราเลี้ยงไข่แหละเขาโทรมาแหละก็เลย
ทักไปเลยติ๊ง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 ได้ไปเลยไปอยู่ในกลุ่มรอได้เลยนะคะ
หยุดเลย
ทีมไรโดย
ไลฟ์โดยทีมบ่าวผู้ไทย
ฮะเราแจกในวักเดียว
เฮ้
เธอคิดว่า ก็จะมีหนึ่งซิงเกิลคำร้องทำนองโดยพ่อโจยมนินทร์
เออ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
หลาหัวท่านพ่ออะ
ขออนุญาตหัว
ศิลปินโดยองค์หญิงเพชรบันแพง
เป็นภาษา เกาหลี
คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ปวดโอเคครับ
บ่ฮู
อิกิโมโนะ
้เป็นหยังหลังเทือกจะนั่งห้องให้เอ้ยถือบ่บ่ฮู้เป็นหยังหลังเทือกกับใจอ่อนล้า
บ่ฮู้เป็นหยังมันเป็นตาสังบังไฟบ่ขึ้นแต่ละมือเบิดไปเป็นหมื่น
โอ้ยเศร้าๆเว้ยอย่าไปเปรียบเทียบเลยกับพ่อแหลมตัวเว้ยโอ้ยบอกตัวจะ
เอา มันออกมาชี้เดียวกันไหม
ตัวจะเฮาเปรียบกับพ่อก็เลยทำนองกับพ่อแหลม
บ่จริงเขาว่า
พ่อแหลมยกเราเราไปเทิงยิงบนเทิง
แกมันใกล้เคียงกัน
เออ
ไปโอ้
เออดิ
เออ
ยมันควรมีเมโลดี้อยู่
ดี
คือตอนนี้นี่อุ๋งอิงแบบว่าเจอกับดราม่าเจอกับเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวที่แบบว่าอหย่างว่านั่งคือบริเหตุหยังผิดนั่งไปคือมีนาทีสามความสุขแต่ว่าต้องมีคนโยงมานู่นนั่นนี้ คือรังเทือกับใจออนไลน์สิไหมขึ้นมาคำแรกเลย
แต่ละมือก็นั่งอยู่ซื่อๆแล้วก็ขึ้นไป check sound check sound แล้วก็ขึ้นไปร้องเพลง
เออ อืม
ร้องเพลงแล้วก็ไปพบปะเวทกับพี่น้องหน้าเวทีก็กลับมานอน
นั่นแล้ว
นอนแล้วก็ขึ้นไป check sound check อยู่เท่านี้แม่ชีวิตแม่
นี่ก็ เพลงนี้คือลงโจได้แจ้งในวักแรก
เพิ่นคือว่าให้คักแท้เนาะหลานเนาะ
บ่
ก็สร้างเพิ่นเถอะเนาะ
เป็นหยัง
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
ลังเทือกะใจ